สวัสดีครับ ฟังสบายกับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะพูดเรื่อง มหาโควินทสูตร ตอนที่1เทวสันนิบาต ความพร้อมเพรียงของหมู่เป็นเหตุแห่งสุข และการสนับสนุนผู้พร้อมเพรียงกัน ก็เป็นเหตุแห่งสุข บุรุษผู้ยินดีในความพร้อมเพรียงกัน ตั้งอยู่ในธรรม ย่อมไม่มีความเสื่อมจากธรรม อันเกษมจากโยคะ บุรุษสมานสงฆ์ให้พร้อมเพรียงกันแล้ว ย่อมบันเทิงในสวงสวรรค์ตลอดกัป การสร้างบารมีเป็นหน้าที่ของทุกๆคน เป็นการก้าวตามเส้นทางของพระบรมโพธิสัตว์ทั้งหลาย และเป็นสิ่งที่ประเสริฐสุดของชีวิต พระบรมศาสดาทั้งหลายต่างตั้งใจสั่งสมบารมีทุกรูปแบบทั้งทาน ศีล และภาวนา ไม่เคยขาดตกบกพร่องในการสั่งสมบุญ การที่เราสามารถบรรลุเป้าหมายอันสูงสุดของชีวิต คือบรรลุมรรคผลนิพพาน กระทั่งได้ถึงที่สุดแห่งธรรม เราต้องดำเนินตามรอยบาทของผู้รู้เหล่านั้น มุ่งหน้าสร้างบารมีจนกว่าบารมี30 ทัศจะเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ มีวาระพระบาลีที่ปรากฏในพระวินัยปิฎกจุลวรรคว่า ความพร้อมเพรียงของหมู่เป็นเหตุแห่งสุข และการสนับสนุนผู้พร้อมเพรียงก็เป็นเหตุแห่งสุข บุคคลผู้ยินดีในความพร้อมเพรียงให้ตั้งอยู่ในธรรม ย่อมไม่เสื่อมจากธรรม อันเกษมจากโยคะ บุคคลสมานสงฆ์ให้พร้อมเพรียงกันแล้ว ย่อมบันเทิงในสวงสวรรค์ตลอดกัป ที่ใดมีความสามัคคีที่นั้นย่อมมีความสุขความเจริญ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสรรเสริญความพร้อมเพรียงของหมู่ เพราะทำให้เกิดสุข ดังนั้น พระพุทธองค์จะตรัสถึงความสามัคคีอยู่เนืองๆ แม้แต่ในเรื่องอปริหายธรรม ธรรมที่จะทำให้ไม่เสื่อมจากความเจริญ พระองค์จะตรัสถึงความพร้อมเพรียงในการทำกิจร่วมกันของสงฆ์ ตั้งแต่เริ่มประชุมก็พร้อมเพรียง เมื่อเลิกก็พร้อมเพรียงกันเลิกเป็นต้น ความพร้อมเพรียงนี้ไม่ใช่จะก่อให้เกิดความสุขเฉพาะในหมู่มนุษย์เท่านั้น แม้ในหมู่ของเทวดาทั้งหลาย ต่างประชุมกันอยู่เสมอๆ ครั้งนี้จะได้นำเรื่องราวในมหาโกวินทสูตรมาให้ทุกท่านได้ศึกษากัน เป็นเรื่องการสร้างบารมีอีกภพชาติหนึ่งของพระโพธิสัตว์ เหตุที่พระบรมศาสดาตรัสถึงเรื่องนี้ เพราะเมื่อครั้งที่พระพุทธองค์ พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่เขาคิชฌกูฏใกล้กรุงราชคฤห์หลังเที่ยงคืนของคืนหนึ่ง ปัญจสิกขคนธรรม เทพบุตรได้เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วยืนอยู่ที่ควรส่วนข้างหนึ่ง รัศมีของปัญจสิกขะนั้นงดงามส่องสว่างไปทั่วเขาคิชฌกูฏท่านทั้งหลายคงเคยได้ยินชื่อปัญจสิกขมานพมานาน จะได้ถือโอกาสเล่าประวัติของท่านสักเล็กน้อย คำว่าปัญจสิกขะนั้นแปลว่ามีห้าจุก คือเรียกภาษาชาวบ้านว่ามีห้าแย้ม ปัญจสิกขะคนธรรมเทพบุตรนั้น ตอนที่เป็นมนุษย์ได้สร้างบารมีตั้งแต่ยังเป็นเด็ก และไว้จุกห้าจุก เป็นหัวหน้าเด็กเลี้ยงโค มีความคิดเกินเด็กทั้งหลาย ได้ชักชวนเด็กๆว่าการที่เราจะเล่นสนุกไปวันหนึ่งวันหนึ่ง เป็นสิ่งที่ไม่มีสาระแก่นสาร ควรสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวม เท่าที่เราจะทำได้ จะได้เป็นการสร้างบุญให้กับตนเองด้วย เมื่อชวนเพื่อนๆแล้ว ก็เป็นผู้นำพาพวกเด็กสร้างศาลาในทางสี่แยก ขุดสระบัว ผูกสะพาน ปรับทางขรุขระให้เรียบ ขนไม้มาทำเพลา และทำยานพาหนะเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ แต่เขาเสียชีวิตตั้งแต่ยังเป็นหนุ่ม ครั้นตายแล้ว ได้ไปเกิดในเทวโลก ชั้นจาตุมมหาราชิกา มีอายุ 9 ล้านปี ร่างของปัญจสิกขเทพบุตร มีลักษณะคล้ายกับกองทองสุกสว่าง มีขนาดเท่า3 คาวุต ปัญจสิกขเทพบุตรนั้น เป็นกายทิพย์มีเครื่องประดับที่งดงามมากประมาณ 60 เล่มเกวียน พรมด้วยของหอมประมาณ 9 หม้อ ทรงผ้าทิพย์สีแดง ประดับดอกกนิกาทอง มีแย้ม 5 แย้มห้อยอยู่ข้างหลัง เทวดาทั้งหลายจึงพากันเรียกว่าปัญจสิกขเทพบุตร นี้คือที่มาที่ไปของปัญจสิกขเทพบุตร เมื่อปัญจสิกขคนธรรมเทพบุตร ยืนในที่สมควรแล้ว ได้ทูลพระผู้มีพระภาคเจ้า ถึงเหตุการณ์ที่เหล่าเทวดาชั้นดาวดึงส์ประชุมพร้อมกัน ที่สุธรรมเทวสภาในวันพระขึ้น15 ค่ำ และยังมีทิพยบริวารทั้งหลายมานั่งล้อมรอบ ซึ่งพื้นทองของพระสุธรรมาเทวสภามีความยาวและความกว้างด้านละ300 โยชน์สูง500 โยชน์ มีมหาสมาคมนั้นจะมีมหาราชทั้งสี่องค์ นั่งประจำทิศทั้งสี่คือท้าววัฏตรสราชาแห่งคนธรรม ซึ่งแวดล้อมด้วยทวยเทพ นักฟ้อน100,000 โกฏประทับนั่งทางทิศตะวันออก ท้าววิรูหกเป็นราชาแห่งครุฑมีครุฑ100,000 โกฏแวดล้อมประทับนั่งทางทิศใต้ ท้าววิรูปักษ์ผู้เป็นราชาแห่งนาคมีพวกนาค100,000 โกฏแวดล้อม ประทับนั่งทางทิศตะวันตก และท้าวเวสสวรรณราชาแห่งยักษ์ มียักษ์100,000 โกฏแวดล้อมประทับนั่งทางทิศเหนือ การเกิดเทวสันนิบาตนี้จะมีเหตุอยู่5 อย่างคือ ประการแรกวันเข้าพรรษา จะประชุม กันเพื่อดูแลรักษา พระภิกษุสงฆ์ที่ตั้งใจปฏิบัติธรรม ในช่วงเข้าพรรษา ประการที่สอง ประชุมกัน ในวันมหาปรวนา เหตุการณ์เหมือนในเมืองมนุษย์ ที่ภิกษุสงฆ์ทั้งหลายประชุมกันในวันเพ็ญ มหาปรวนา โดยท้าวสักกะ จะทรงปรวนา ในปิยังคุทีป พระมหาวิหาร เทพที่เหลือจะถือ ดอกไม้ทิพย์ มีดอกปริฉัตรเป็นต้น และ ผงจันทิพย์ ไปยังที่ชอบใจ และก็ปรวนากัน ให้กล่าวตักเตือนกันได้ ประการที่สาม เทวดา จะประชุมกันเพื่อประโยชน์แก่การเสวย ปราริฉัตร ตกกรีธา คือการประชุมกันในคราว ที่ต้นปริฉัตรออกดอก เพราะดอกปริฉัตรนี้มีกลิ่นหอมครอบคลุม50 โยชน์ กลิ่นที่ลมพัดไปได้ถึง100 โยชน์ ที่ สุธรรมาเทวสภานี้ ตรงกลางจะมีธรรมาสน์ มีบัลลังก์แก้วสูง1 โยชน์ มีเศวตฉัตรสูง3 โยชน์ ถัดจากบัลลังก์นั้น มีอาสนะท้าวสักกะเทวราช ถัดจากนั้นเป็นอาสนะของเทพบุตรอีก33 ตน ถัดจากนั้น อีกเป็นอาสนะของเทพบุตรผู้มีศักย์ใหญ่ ส่วนเทวดานอกเหนือจากนี้ จะใช้ ปัก ดอกไม้เป็นอาสนะ ประการสุดท้ายของการประชุมในเทวโลกคือเทวดา จะเป่าประกาศการฟังธรรมครั้งใหญ่ เดือนละ8 วัน ในวันทั้ง8จะมีส นังกุมารมารพรหม หรือท้าวสักกะ ภิกษุธรรมกถึก หรือ เทพบุตรธรรมมกถึก องค์ใดองค์หนึ่งมากล่าว ธรรมิกถา ในสุธรรมาเทวสภา การประชุมครั้งนี้จะแบ่งหน้าที่กันทำคือ ในวัน8ค่ำของปักษ์ จะเป็นหน้าที่ของอมาตย์ ของมหาราชทั้งสี่องค์ ในวัน14ค่ำจะเป็นหน้าที่ของ โอรสทั้งหลายของท้าวสักกะ ในวัน15ค่ำ จะเป็นของ มหาราชทั้งสี่องค์ ท่านทั้งหลายนี้จะเสด็จออกไปตามคามนิคม และราชธานี จดบันทึกไว้บนแผ่นทอง ว่ามีชายหรือหญิงชื่ออะไร มากมายขนาดไหน ถึง ที่ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะ ตั้งใจสร้างบารมีประพฤติยึดมั่นในกุศลธรรมบท10ประการ จากนั้นจะนำแผ่นทองมามอบให้ถึงมือของ ปัญจสิกขะ ปัญจสิกขะ จะส่งถึงมือของมาตลีเทพบุตร มาตลีเทพบุตรจะถวายแด่ท้าวสักกะเทวราช เมื่อจำนวนคนทำบุญมีไม่มาก สมุดบัญชีลานทองก็มีน้อย พวกเทวดา ก็เห็นลานทองเท่านั้น พากันเสียใจว่า มหาชนตกอยู่ในความประมาท อบายทั้งสี่จักเต็ม เทวโลกทั้งหกชั้น จักว่างเปล่า แต่ถ้าแผ่นลานทองหนา พวกเทวดาเห็นแล้วก็พากันดีใจว่าพวกเราจะได้ห้อมล้อม ผู้มีบุญใหญ่ ที่ได้ทำบุญไว้ในพระพุทธศาสนา แล้วมาเล่นนักษัตรด้วยกัน เทวดาทั้งหลาย ย่อมประชุมกันเพื่อประโยชน์ดังนี้ จะเห็นว่าเหล่าเทวดาเห็นคุณค่าของบุญมาก การที่เราสร้างบุญในแต่ละครั้ง ไม่เพียงมีผลแค่ตัวเราเองเท่านั้น แต่ยังมีผลไปถึงเทวโลกผู้มีกายทิพย์ ที่รับรู้ คอยอนุโมทนาบุญกับเรา การทำความดีในแต่ละครั้ง มีผลต่อชาวโลก ต่อจักรวาล และสรรพสัตว์ทั้งหลาย เราต่อไป จะได้นำเรื่องราวของ มหาโคนันทโพธิสัตว์ มาเล่าให้ฟังต่อ ขอให้ตั้งใจปฏิบัติเจริญสมาธิภาวนากันให้ดี มันตรึก มันนึกถึงธรรมะ ตรึกนึกถึงองค์พระให้ใสๆ เวลาหลับให้หลับในกลางดวงธรรม หรือกลางองค์พระ จะได้หลับเป็นสุข ตื่นเป็นสุข ทั้งยังได้บุญอีกด้วย ทำอย่างนี้ถูกหลักวิชา จะได้ทำให้ประสบความสุขสำเร็จในชีวิตตลอดไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม ครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ